สวัสดีค่ะ พบกับพิมพ์นะคะที่ปรึกษาการขาย Ford ไอ เอ็ม เอ พระราม ห้า ค่ะ วันนี้นะคะพิมพ์จะพามาชมนะคะ เจ้าตัว Next Gen Ranger Wildtrak คันนี้ค่ะ คันนี้นะคะราคาเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Ranger Wildtrak นะคะ ตัวขับเคลื่อน สอง ล้อค่ะ มีทั้งหมดให้เลือกนะคะ หก สีด้วยกันเลย สีแรกค่ะเขาจะมีเป็นสีขาวค่ะ แล้วก็เป็นสีที่สองเป็นสีดำนะคะ สีที่สามเป็นสีส้มค่ะ จะเป็นส้มแบบตัวโชว์คันนี้เลยนะคะ สีที่สี่ค่ะ จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ สีที่ห้าค่ะ จะเป็นสีส้มค่ะ สีส้มออกเหลืองๆนะคะ อันนี้จะเป็นส้มแดงนะ จะมีสีใหม่ทั้งหมดสองสีนะคะ แล้วก็สีที่หกค่ะ จะเป็นสีบรอนซ์ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้พี่มีแคมเปญพิเศษค่ะ มาแนะนำ Ranger Wildtrak ตัวนี้นะคะ ลูกค้าออกรถเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะใช้เงินออกรถเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาท รับ Next Gen Ranger Wildtrak คันนี้ไปขับได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมรายละเอียดด้านข้างตัวรถกันค่ะว่าคันใหม่ตัวนี้มีรายละเอียดอะไรบ้าง โอเคค่ะ เริ่มจากที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าค่ะ จะได้เป็นไฟตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตัว แอล อี ดี Daytime นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว C ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมาด้วยค่ะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่หมดเลย เป็นกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ เขามีจุดเด่นมากนะคะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างค่ะ ได้มาด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ได้ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาเรียบร้อยค่ะ แล้วก็นะคะ ชุดตกแต่งของ Wildtrak ค่ะ เหมือนเดิม ได้ราวหลังคามานะคะ roll bar sport ค่ะ ตัวนี้ roll bar sport ออกแบบใหม่นะคะ ดีไซน์แบบนี้เลย ดีไซน์ใหม่ค่ะ สวยแล้วก็รับกับตัวรถมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นสีไหนนะคะ ก็จะได้เป็นเขาเรียกว่า roll bar sport สีนี้นะคะ จะไม่ใช่เป็นสีตัวรถเนาะ จะเป็นสีดำตัดสีเทาเงินเงินแบบนี้นะคะ ทุกสีเลย ด้านข้างค่ะ ได้เพิ่มเข้ามาเป็นพิเศษก็คือบันไดเหยียบข้างตรงนี้นะคะ จะมีเฉพาะในตัว Next Gen Ranger เท่านั้นนะคะ ได้บันไดข้างแบบนี้มาด้วยค่ะ ส่วนด้านหลังค่ะ เป็นฝาท้ายผ่อนแรงเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ ฝาท้ายที่มีน้ำหนักเบาค่ะ เปิดได้ง่ายปิดง่ายค่ะ ส่วนไฟเบรกดวงที่สามย้ายมาอยู่ตรงฝาท้ายเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ ช่วยในการมองเห็นของรถคันหลังค่ะ แล้วก็ได้กล้องนะคะ กล้องถอยอยู่ใต้โลโก้ Ford แบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะขอย้ำโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งนะคะ ออกรถนะคะวันนี้เพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รับเจ้า Next Gen Ranger Wildtrak คันนี้ไปขับกันได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหาพิมพ์ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หก สาม แปด แปด สี่ ค่ะ สนใจรายละเอียดสามารถโทรมาได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับตัวด้านในของ Wildtrak นะคะ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ตัวเบาะแล้วก็ตรงคอนโซลนะคะ จะเดินด้ายด้วยด้ายสีส้มค่ะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Wildtrak เลยค่ะ ส่วนพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยของ Ford นะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันนะคะสองข้างตัวนี้สามารถใช้งานกดเรื่องฟังก์ชันผ่านพวงมาลัยได้เลยค่ะ หน้าจอตรงเรือนไมล์ค่ะ ตัวนี้นะคะมีขนาดใหญ่ถึง แปด นิ้วนะคะ แนะนำจอกลางนิดนึงค่ะ จอกลางค่ะดีไซน์ใหม่ค่ะ ตัดด้วยแอร์สองข้างแบบนี้เนาะ มีขนาดความใหญ่ของจอนะคะ อยู่ที่ สิบสอง นิ้วกันเลยทีเดียว นี่ค่ะ สำหรับด้านล่างค่ะ ถัดลงมานะคะ รุ่นนี้จะได้เป็น Wireless Charger มาด้วยนี่ค่ะ โทรศัพท์รุ่นใดที่รองรับ Wireless Charger นะคะ สามารถใช้ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ เบรกค่ะ ได้เป็นเบรกไฟฟ้าด้วยนะคะ คันนี้ได้เบรกไฟฟ้าด้วย เกียร์ออโต้หก สปีดค่ะ โอเค เดี๋ยวพิมพ์เน้นย้ำโปรโมชั่นด้านหน้าอีกนิดนึงค่ะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ Next Gen Ranger Wildtrak ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่หนึ่งล้านกับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ วันนี้ลูกค้าออกรถใช้เงินเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจรายละเอียดนะคะ สามารถโทรหาพิมพ์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หก สาม แปด แปด สี่ ค่ะ ทักหรือโทรมาสอบถามข้อมูลของเจ้าตัวนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ